สวัสดีค่ะ ชื่อจินตนาค่ะ เพื่อน เพื่อนเคยใช้โปรแกรม Paint วาดรูปสุดเจ๋งบ้างไหมคะ วันนี้เราจะมาดูกันว่าเปิดโปรแกรมนี้ยังไง ง่ายนิดเดียวให้มองหาไอคอนรูป จานสีหรือพู่กันบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ของเรา จากนั้นคลิกที่ไอคอนนั้นเลย ปิ๊ง หน้าต่างโปรแกรม Paint ก็จะเด้งขึ้นมา ข้างในมีพื้นที่สีขาวกว้างๆให้เราวาดรูป และมีแถบเครื่องมืออยู่ด้านบน มาดูเครื่องมือแรกกัน พู่กัน brush มีหลายขนาดให้เลือกวาดเส้นหนา หรือเส้นบางก็ได้ตามใจชอบเลย แต่ถ้าเผลอวาดผิดไปไม่ต้องกลัว ใช้ยางลบ eraser ได้เลย ยางลบจะช่วยลบสิ่งที่วาดออกไปอย่างนุ่มนวล และสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ สี เราสามารถเลือกสีที่เราชอบจากช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยสีสันได้เลย ตอนนี้ถึงเวลาสนุกแล้ว เรามาเล่นเกมวาดรูปหมูกันดีกว่า ใครจะวาดลูกหมูได้น่ารักที่สุด ภัทรพลเริ่มวาดตัว หมู วาดหูวาดตา และอย่าลืมระบายสีชมพูอ่อนๆให้หมูของเราด้วยนะ เสร็จแล้ว ดูสิ ลูกหมูของจินตนาดูขี้เล่น ส่วนลูกหมูของภัทรพลดูยิ้มเก่งจังเลย ว้าว ทุกคนเก่งมากๆเลยค่ะ ทีนี้ลองเปิดโปรแกรม Paint ที่บ้านดูนะครับ แล้ววาดรูปสัตว์ หรือว่าสิ่งที่เพื่อนๆชอบมากๆ เสร็จแล้วอย่าลืมส่งให้คุณครูดูด้วยนะ บ๊ายบาย